<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่มาบ้านนะคะ ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่เข้าอีกนะคะ แต่แม่มาจอดให้ถ่ายแค่รูปและวิดีโอให้เพื่อนๆดูค่ะ <laughs> นี่คือบริเวณบ้านแอนนะคะ ไม่ได้เข้าอีกค่ะ ดูค่ะ แม่จอดรถรอเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดนัดกันนะคะ วันนี้มาดูกันว่าแอนจะได้อะไรมั่งค่ะ บ้านน้อยหอยสังของสาวอุดรค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปที่กับแม่นะคะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ
นายนะ
เป็นไงคะเพื่อนๆบรรยากาศค่ะ
มาแล้ว โอ้เราขายของ คุณ โอ้
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดนัดกันนะคะ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะได้อะไรกันวันนี้ค่ะ นี่คือบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูอ่าอะไรนะคะ โชเฟอร์ค่ะ วันนี้เราไปซาเล้งกันนะคะเพื่อน
ว่ามันลืมเอาไว้ซักแอนแม็กนี่นะเอาไว้เด้อบ่
เดี๋ยววันนี้เราไปอ่าซาเล้งกันนะคะ มอเตอร์ไซค์รถเก๋งประจำตำแหน่งของแม่ค่ะเพื่อนค่ะ อ่า เราจะไปเดินตลาดนะ แต่เรายังไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะได้อะไร และสาวอุดรจะแวะไปสระผมด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศบ้านนอกของเรานะคะโชเฟอร์ประจำตำแหน่งนะคะ ถ้าขับรถแบบนี้แอนขับไม่เป็นนะคะซาเล้งค่ะ ไม่ไม่เป็นค่ะ แต่มอเตอร์ไซค์นี่แอนพอขับได้นะคะ แต่ซาเล้งนี่ไม่ไหวค่ะ แอนเลี้ยวไม่เป็นค่ะเพื่อนๆดูนะคะ แม่
เอาเต็มเลยไปนะ
ค่ะ ประเทศไทยจะดีอยู่แบบนี้นะคะ เวลาเราเติมน้ำมันเราไม่ต้องเติมเองค่ะ <laughs> แต่ต่างประเทศเราเราต้องลงเติมเองนะเพื่อนๆ อืม เป็นอะไรที่ดีมากมายค่ะบ้านเรานะคะ
ร้อยหนึ่งก็ดีจริง
เต็มถังหนึ่งร้อยบาทค่ะ <laughs> เป็นอะไรที่เลิศมากค่ะ แม่ค่ะ <laughs> แม่ใส่ถุงนะคะ เนี่ยไปค่ะ ไปต่อค่ะ <laughs> เป็นฟิลที่อยากขี่ซาเล้งนะคะเพื่อนๆ
ว่าเลยไม่ถึงหนึ่งล้าน
<laughs> เอาซาเล้งมาเติมน้ำมันค่ะ เดี๋ยวจะไปสระผมมาแล้ว ถนนดินแดงก็จะเกาะที่ผมนะคะ แต่แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะพรุ่งนี้เราจะไปนากันต่อนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาถึงตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูปลาค่ะ อ้าว
ปลาขาว
ไม่มีเลยค่ะ
ว่าพันปลาปลาขาวจังไหนก็มี
ดูค่ะ
โอ้ปลาใช่ปลาที่ตูด ปลารส อืม เออ
เจ้าวังปลาคอค่ะ
ปลากา ปลากาไง ให้เป็นเป็นจีบอยู่ หลายบ่ ปลากาไปต้มสนามปลาแดงแซ่บ
อันนี้ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะคะ ปลาธรรมชาติ
น้ำปลาแดงจำปิ
ปลาหมอ
ปลาขาวเจ้านั้นมีหลายๆบ่ปลาขาวอันปลาขาวอีหยังกับปลาขาวสวยปลาขาวล่ามเจ้านั้นไม่มีบ่ นี่ เจ้าอันขายโลกก็ได้จงมาให้คนเรียกขายคนเรียกว่าเอาไปกินลูกคอยเสียตา มันเรียก
อยากให้สวีเดนมีแบบนี้นะคะ ผักสดๆค่ะ
เอาจ้า
เพื่อนๆ แอนจะปอกข้าวโพดให้ดูนะคะ แอนทำไม่เป็นค่ะ เดี๋ยวแอนจะถามแม่แอนก่อน ดูค่ะ
บอกบอกรถ
ดูค่ะ อันนี้เราได้มาแบบสดๆเลยนะคะ เจ้า
โอ้โหไม่ไม่อยู่
ใส่ถุงมาด้วยนะคะ
เป็นของหวานกะทิกะทิกะทิที่จังกะทิอันนั้น
แต่ทำไม่เป็นนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ หักก้อนนั่นสิโหลดวะแม่
เออปอกออกเลยปอกแล้วก็เสียบมันใส่ไปในถุงนั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะปอกแล้วเราจะเอาไปนึ่งหรือเราจะเอาไปต้มก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะ
เอาขนมต้มอื่นนะ
ให้แม่จัดการค่ะ จะทำอาหารไปวัดนะคะ พรุ่งนี้วันพระค่ะ นี่ค่ะ แม่ปอกเอาต่างๆ
เออปอกเอาต้นมันมาแล้วก็โคตรหวานไหม
ให้เหลือตั้งแต่ในเลยอันอันนี้เลยบอก
เออให้มันเหลือแต่ในเลย คือข้าวโพดหวาน
เราทำกินอยู่ที่บ้านแม่นะคะ เพื่อนๆ เราจะไม่ได้ไปที่บ้านน้อยหอยสังของแอนนะ อุ้ยมะแมงข้าวโพดหวานได้แม่นี่
ฮะ ว้าย บอกให้มันเหลือบางๆ
คือข้าวโพดอะไรอ่ะ
ข้าวโพดอันนั่นต้นเออข้าวข้าวโพดม่วงแต้มแหม
ข้าวเหนียวนี่นี่ นี่ค่ะ
กูก็เข้าใจว่าข้าวโพดหวานเนาะ ว่าข้าวโพดกูกับบ้านข้าวโพดเหลียง
นี่ค่ะ โอ้แป๊บนึงค่ะเพื่อนๆ มาต่อกันนะคะเพื่อนๆ เอา นี่ยาย สวยค่ะ โอ้ตาย จงตะเปียกมันใบน้ำบ่ยายหน่อยๆเนาะ
อืม
เอา พอได้ยังไงนะ
เอาเลย มันก็เป็นแค่กินก็ ปลอดสารพิษคักที่หรอกคุณ
ค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ <laughs> บ้านนอกเรานะคะ ขนาดใดงามๆนั่นสิกะสิบ่ปลอดสารพิษเพราะเท่าใดค่ะ นี่ค่ะ
ออกออกมันใบอัน
สวยงามมากมายนั่นมันเป็นแมงๆกันเลยปอกออกมา
ออกแม่ออกมันนะอันนี้ก็เป็นที่
แบบนี้นี่เหมือนข้าวโพดหวานเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่แม่นไหมค่ะ เป็นข้าวโพดอันเม็ดขาวๆอันก็ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เป็นหนอนมีหนอนนำ
นี่หนอนอันนี้ปลอดสารพิษ โอ้เป็นตะแข็งแท้ข้าวโพดเพิ่นก็ได้
ไม่เจ้า เห็นไหมคะ โอ้ยยุ่งกับครบ
มึงแม่ข้าวโพดแห้งแล้วเนาะ
อะ จัดไปค่ะ เห็นเห็นงามๆแบบนี้เขา จ้ะงามนี่ดอก กินไปเลยค่ะเขามองมาเห็นค่ะ โอ้ย ง่ายนะแม่อะจัดให้นะ
โอ้ โหคือผักคักแต่นอกบ้านข้าวโพดเนาะ
ครัวบ้านนอกบ้านนอกของเรานะคะ ไปทั้งวันเลยค่ะ เพิ่ง กลับเข้ามานะคะ เรือนนี้สวยหน่อยค่ะเพื่อนๆเบิ้งมู่เจ้างามอยู่ที่เนาะอันนี้ อันฐานใดห้องงามเข้ากับเซลออกนิดหน่อยแบบนี้นะคะ
อุ้ยเอาที่ตีแอน ดีแต่
พรุ่งนี้จะไปนาอีกหรือวันไหนจะมีโอกาสจะไปนาอีกค่ะเพื่อนๆจะจะกำลังจะทำสระค่ะ สระน้อยๆให้ ตาชื่นชมค่ะ ครัวบ้านนอกนี่แม่แอนจะทำครัวข้างนอกนะคะถือว่าเขาไปใส่แก๊สค่ะ ส่วนตัวแอนกับมักกันนี่ยังก็มักใส่ฟืนก็ใส่แก๊สเด้อเจ้า แอนว่ามันหอมนะคะ คิดถึงกระทะแอนเหรอป้ายมุเจ้า คิดถึงกระทะหรือยัง โอ้โห นายหนูคือว่าได้แขวโหวสี่วะ
จับ อืม มันนี่
มีน้องด้วยค่ะ เอาออกเลย <laughs>
ของไปพร้อมเรื่องมื้ออื่นวุ่นวาย
มีน้องด้วยค่ะพี่ๆมีน้องด้วยค่ะ เราก็จะได้อยู่
มาแตาไกลแท้น้อมาแต่ศรีสะเกษพุ่นน้องก็ได้ มาแต่ศรีสะเกษ
น้องก็มา ข้าวโพดนี่มาจากศรีสะเกษเลยนะคะเพื่อนๆ ญาติเอามาให้ค่ะ
พระอาจารย์เอามา
<laughs> ไม่ได้ซื้อค่ะ อันนี้
หลานแมวมา
นี่ค่ะ หลานคุณแม่เอามานะคะ หลานคุณแม่เอามาฝาก ค่ะ ค่ะ ที่ไปตลาดนะไม่ได้นะคะ ไม่มีค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย
เจ้า ไว้
ไปแล้ว
เดี๋ยวเสียขอดอกเลย เอานี้ย
อืม
มีน้องด้วย
ปลอดสารพิษอีหลีอีหลี
ปลอดสารพิษอีหลีได้เมื่อเจ้านี่ ความสุข ที่ไม่ได้เจอในสภาพ <laughs> นั่งแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ไม่เคยเจอนะคะ ที่สวีเดนไม่มีค่ะ เราเราจะมาทำแบบนี้ที่บ้านนะคะ สุขไหนจะเท่าของที่บ้านเราเนาะ นี่นะคะ สุขไหนจะเท่าบ้านเราเมียนนี่หรือค่ะมุเจ้า
อืมนี่ก็ ได้
ให้ดูนะคะ บ่ได้เว้าเล่นเด้มุเจ้า เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ
ขึ้นรถมาแต่ศรีสะเกษ
เพื่อน ข้าวโพดนะคะเมื่อเช้า อีกไม่กี่วันกับสิกลับอ่า ไปสู่งานต่ออยู่สวีเดนแล้วนะคะ ช่วงนี้เราจะ มา อีหยังกับเพนินมาเมียงไทยกับบ่ได้ไปใสเลยค่ะบ่ได้บ่อยากไปใสค่ะ แต่อยากอยู่แต่บ้านไม่อยากออกไปที่คนพลุกพล่านนะไหมค่ะ อยู่กับ พ่อแม่ที่บ้านค่ะ ไปนิดหน่อยค่ะ ถ้าว่าไม่ไปเลยก็ไม่ได้อย่างนี้ ไปมั่งค่ะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปที่สถานที่เยอะคนเยอะๆนะคะ อยู่เมาะๆแมะๆค่ะ อยู่มอมอแม่แม่นะคะ ตามมา ตามมันนอกค่ะ ชีวิตที่มีความสุขนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ แอนกะสิเอาไปจัดการต้มนะคะ ไปก่อไฟต้มค่ะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ อย่าฝ่าลืมสาวอุดรเด้อมูเจ้า <laughs> ฝาก ไอ้ยังเกาะกดติดตามสำหรับเพื่อนๆที่เขามาใหม่นั่นนะเด้อค่ะสำหรับเพื่อนๆที่คิดถึงกระทะเดี๋ยวอีกไม่เกินอ่า ครึ่งเดือนค่ะ เจอกันที่หม้อกระทะสวีเดนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย